เทวดาทัสทังทั้งทังทา้งทั้งทั้สทังทัสทั้งทัทันโทั้ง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 ท่้งั้งทั้ั้งทั้ั้ทังทั้ังทัทังทั้ังทังทั้งทัทัท พาะทวารธรรมโอธรรมนัมสามมีโสปฏิปันโนพาะวะโตพรทวาสัมโภคสังขันมามีเอ๋ขอบทการคือสอที่ทำกันในวันนี้จบส่งผลไปถึงญาติโยมพี่น้อง้ง บรรเทาปุ่ทานเป็นปุ่นโซนยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้ทางตอนนี้นะอากราบเรียนเะชิงหาทุกคนคนรไบุญเทาปุ่นโนนร่วมรับประทานอาหารเย็นกันนะที่ทางด้านใต้ทัวคนขยันข